สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เมโทรมอลล์สถานี MRT พหลโยธินนะฮะ ตรงนี้ก็มีเวิร์กช็อปนะฮะ ให้วาดภาพระบายสีน้ำทำศิลปะนะครับ วันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ก็มีคนมาร่วมกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ มาวาดภาพมาระบายสีนะฮะ ตรงนี้ก็มีหนังสือขายด้วยนะครับ ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับพวกโมเดลต่างๆนะฮะ ซื้อไปได้นะฮะ ก็มีโมเดลหลายๆอย่างนะฮะ อันนี้ก็เป็นลำโพงสมัยก่อนนะฮะ เครื่องเปิดเพลงสมัยก่อนนะฮะ สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เรายังเด็กอยู่เลยนะฮะ สมัยที่ปู่ย่าตายายเรายังหนุ่มๆนะฮะ ก็จะคุ้นเคยกับเครื่องนี้ดีนะฮะทุกคนในการเปิดเสียงเปิดเพลงนะครับ แล้วก็มีตัวต่อรูปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปรถรูปบ้านนะฮะ เยอะแยะเลยนะครับ ซื้อไปได้นะฮะ อย่างน้อยก็ช่วยฝึกสมาธินะฮะ ตรงนี้ก็มีรูบิกด้วยนะครับ รูบิกก็ช่วยในการฝึกสมาธิเหมือนกันนะฮะ สมัยตอนที่ผมเด็กๆผมก็จะเล่นของพวกนี้เนาะ แต่ว่าน้องๆสมัยนี้เอาจริงๆติดโทรศัพท์มือถือซะส่วนใหญ่นะฮะ พ่อแม่เลี้ยงลูกด้วยโทรศัพท์มือถือนะฮะ ยุคนี้สมัยนี้นะฮะ แล้วก็มีหนังสือพวกเกี่ยวกับการดูดวงไพ่ยิปซีนะครับ มีหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วยนะฮะ ประวัติศาสตร์อียิปต์นะฮะ กรีกโรมันอะไรพวกนี้นะฮะ เป็นประวัติศาสตร์ยุคแรกๆของโลกนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ แล้วก็มีเรื่องของฮิตเลอร์นะฮะ มีประวัติศาสตร์เวียดนาม ประวัติศาสตร์จีนนะฮะ น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะฮะ ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็มาซื้อได้นะฮะ สามก๊กก็มีนะฮะ สามก๊กนี่เอาจริงๆก็เป็นวรรณกรรมจีนนะฮะ แต่ว่าถ้าใครเคยเรียนภาษาไทยประมาณมหนึ่งมสองนะฮะ หรือว่ามสี่มห้านะครับ ก็จะได้มีโอกาสเรียนสามก๊กด้วยนะฮะ สามก๊กนี่ก็เป็นหนึ่งในวรรณคดีไทยด้วยนะฮะ นอกจากเป็นวรรณกรรมจีนแล้วนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของบางระจัน มีฮวงจุ้ยนะฮะ ใครเชื่อเรื่องดวงชะตาซื้อไปอ่านได้นะครับ ตรงนี้ก็มีที่ให้นั่งเล่นนะฮะ อันนี้ก็เป็นหนังสือพวกเกี่ยวกับธุรกิจนะฮะ สำหรับใครที่ทำธุรกิจก็มาซื้อได้นะครับ แล้วก็มีพวก หนังสือเกี่ยวกับการ์ตูนอนิเมะต่างๆนะฮะ มีโคนันด้วยนะฮะ โคนันตอนเด็กๆผมก็ดูนะฮะ ยอดนักสืบจิ๋วนะฮะทุกคน แล้วก็มีการ์ตูนเชิงประวัติศาสตร์ด้วยนะฮะ แต่ก่อนผมก็อ่านนะฮะ พวกคุกกี้รันอะไรพวกนี้นะฮะ เยอะแยะเลยนะครับ สมัยผมผมจะชอบอ่านพวกติ่งหนืดอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็มีสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ มีปริศนาต่างๆ ทั้งภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ของโคนันนะฮะ แล้วก็ชีวิต ในแต่ละวันนะครับ รวมถึงอาชีพรอบโลกด้วยนะฮะ ว่าในโลกใบนี้มีอาชีพอะไรบ้างนะฮะ ก็เป็นอนาคตให้กับน้องๆหนูๆที่โตขึ้นที่จะประกอบอาชีพในอนาคตนะฮะ อยากเป็นอะไรก็ซื้อเล่มนี้ไปอ่านได้นะครับ มีประวัติศาสตร์โลกนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของดาราศาสตร์นะฮะ อวกาศนะครับ เรื่องของสมองนะครับ ว่าภายในสมองเรามีอะไรบ้างนะฮะ มีเรื่องของไดโนเสาร์นะฮะ เรื่องเกี่ยวกับ ลมฟ้าอากาศนะครับ แล้วก็โลกใต้ดินมีอะไรบ้างนะฮะ มีพวกรถไฟใต้ดินอะไรพวกนี้นะฮะ เรื่องนี้บอกเลยนะครับว่าสายรถไฟไม่ควรพลาดนะฮะ เล่มนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเล่มเกี่ยวกับรถไฟล้วนๆเลยนะฮะ ซื้อไปอ่านได้นะครับ เป็นสำนักพิมพ์ของนามีบุ๊กนะฮะ ตอนเด็กๆผมก็เคยอ่านสำนักพิมพ์นี้อยู่นะครับ มีเรื่องของอวกาศนะฮะ เยอะแยะเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกหนังสือเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็มีหนังสือเกี่ยวกับนักปรัชญา นักวิทยาศาสตร์นะฮะ นี่นะครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะฮะทุกคน มีประวัติศาสตร์อินโด ประวัติศาสตร์มาเล ประวัติศาสตร์ลาวนะฮะ แล้วก็มีประวัติศาสตร์ของลาตินอเมริกา อันนี้ก็จะเป็นหนังสือเชิงประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้เป็นพวกหนังสือขายดีนะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกนิตยสารนะฮะ แล้วก็มีหนังสือที่เอาไว้สอนทำอาหาร สอนทำเมนูต่างๆด้วยนะฮะ เผื่อจะเอาไปทำที่บ้านนะฮะ หรือว่าถ้าทำอะไรก็เปิดร้านได้เลยนะครับ เปิดร้านหรือว่าทำขายนะฮะ ก็เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะฮะ เพราะยุคนี้สมัยนี้เราต้องมีรายได้เสริมด้วยนะครับ เพราะว่ารายได้จากงานประจำเอาจริงๆมันก็ไม่เพียงพอนะฮะ เพื่อนผมที่อยู่จันทบุรีที่เขามาอบรมแอมเวย์เขาก็พูดกับผมทุกวันนะฮะว่ายุคนี้สมัยนี้เราต้องมีรายได้เสริม หรือว่ารายได้ที่เรียกว่า passive income นะฮะ รายได้จากงานประจำอย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกหนังสือภาษาอังกฤษนะฮะ ภาษาต่างประเทศนะฮะ มีสำหรับเด็กด้วยนะฮะ ใครอยากจะฝึกภาษาอังกฤษ เอ บี ซี ก็มาทางนี้นะครับ สำหรับน้องๆหนูๆนะฮะ หรือว่าถ้าผู้ใหญ่ที่อยากจะฝึกภาษาอังกฤษก็มาตรงนี้ได้นะฮะ ตรงนี้ก็มีบริการส่งพัสดุด้วยนะฮะ มีร้านตัดผมนะครับ แล้วก็มีร้านข้าวแท่งนะฮะ ซ้ายมือก็มีสตาร์บัคนะครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะฮะ วิทยาศาสตร์ก็มีนะครับ อย่างเล่มนี้ผมบอกเลยนะฮะ สำหรับคนที่อยากเรียนหมอนะฮะ ควรซื้อนะฮะทุกคน แล้วก็มีหนังสือสอนภาษานะฮะ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาที่สามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนังสือสำหรับเด็กนะฮะ สำหรับน้องๆหนูๆนะฮะ เป็นหนังสือที่เอาไว้สำหรับระบายสีนะฮะทุกคน แล้วก็มีหนังสือหัดเขียนภาษาอังกฤษนะฮะ เอ บี ซี นะครับ ตรงนี้ก็มีรอสันนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับเมโทรมอลล์สถานี MRT พหลโยธิน ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ คลิปเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ